สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอมค่ะ
ออยค่ะ วันนี้เราจะไป สวัสดีค่ะ
สวัสดี แอมค่ะ
ออยค่ะพี่แอมวันนี้เราจะไปไหนกันหรอ
วันนี้นะเราก็จะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปทานอะไรอร่อยแบบเบาๆกันจ้า
ได้ข่าวว่าวันนี้เรามีเกสด้วย
ใช่วันนี้
น้องเป็นหนุ่มหล่อไฟแรง เฮ้ย ไฟแดง เฮ้ย ถูกแล้ว ถูกตั้งแต่แรกแล้ว
น้องจะเป็นใครเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน แล้วเราจะไปเจอเขาที่ร้านเรานัดไปแล้วนัดมา
ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
แล้วตื่นเต้น
เดี๋ยวได้เจอกันนะคะ
จ้าบ๊ายบาย
ไปค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่คือ
ช็อกโกแลตวิล
อย่างที่เราบอกกันว่าเมื่อกี้ว่าเรามี guest อยากรู้หรือยังว่า guest ของเราคือใคร
ใช่แล้วว่าเขาน่าจะมาถึงแล้วแหละ
เขามาถึงก่อนเรา
ไปจ้ะไปตาม
ไปดูกันว่าน้องเขาอยู่ตรงไหน
เจอแล้ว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 
จุ๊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 แกมเข้าไปทักเลย
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็คือน้อง
น้องมาวินนะคะ
มาวิน
สวัสดีครับ
เกสของเราวันนี้เป็นไงรอนานไหม
แป๊บดึงพี่
ทำอะไรอยู่คะเมื่อกี้
<laughs> ถ่ายรูปครับสวยมากเลยที่นี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววินถ่ายรูปให้ครับ
โอเค
ได้เลย
ถ่ายให้สวยสวยถ่ายให้ผอมๆนะ
ได้ฮะ ได้เลยพี่จะเอามุมไหนพี่เลือกเลย
โอเค
โอเค
ไปข้างในไหม
ไปครับ
ไป หิวยังคะหิวยังคะ
หิวครับ
พี่ก็หิว
หมายถึงหิวข้าวเหรอพี่
จ้ะ
อ๋อครับ
ไปกินกัน
ท้องร้องเลย
ไม่ต้องไปละ
ไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวกัน
อ๋อโอเค
ท้องร้องไง
เย้ <laughs> หิวข้าวแล้วพี่ อันนี้พี่สั่งเองทำมันแซ่บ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 นี้บอกเลยว่าเด็ดมาก มันจะแซ่บๆพี่
เหรอ อ๋อวินชอบอะไรแซ่บ
ใช่ครับ แล้วพี่แซ่บกันไหมครับเนี่ย
ๆไม่ค่อยแซ่บ
อ๋อ หยอกเล่น
อันนี้เราออเดอร์
อันนี้ไม่ชื่อไหมครับ
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
อันนี้ป้าสั่งไม่ใช่เหรอ
ซี่โครงหมู อะไรสักอย่าง
อันนี้ป้าสั่งไม่ใช่เหรอ
ซี่โครงหมูใหญ่มาก
อันนี้เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟอะไรนะพี่แอม
หม้อไฟ
หม้อไฟ <laughs> นี่แซลมอน กินเลยนะ
กินเลยกินเลย
ไม่กล้าเล่น
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากพี่ น้ำจิ้มคือแซ่บมาก
อันนี้ก็คือเมนูที่ชื่อว่า
ซี่โครงหมูใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ไม่รอเลย
อร่อยปะ
อร่อยครับ
โอ้ไม่รอเลยไปก่อนแล้ว นุ่ม
นุ่มมาก
เผ็ดว่าหมูอันเนี้ยไม่เด็กก็แก่
ทำไมพี่ทำไมถึงเดือดแก่
ยุ่ยแล้ว
อ๋อเพราะอาจจะต้มมาดีอะพี่ เปื่อยแล้วใช่ไหม กินง่ายอะ
ตัดมาที่ปลาหมึกค่ะ
ร้อนจริงไหม
เผ็ดแซ่บแต่ว่า ถามว่าเปรี้ยวมากไหมก็ไม่มากนะ เปรี้ยวกำลังดีรสชาติกลางๆค่ะ
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ นุ่มไม่เหนียว น่าจะเป็นปลาหมึกหนุ่มอีกแล้ว
หมึกหนุ่ม
ปลาหมึกเด็ก
กรุบกรับเด็กกรุบกรับ
กระเพาะปลา แต่เอาจริงๆนะเค็มเค็ม
ใช่อันนี้เค็มเค็ม
เนาะ
ควรกินกับข้าวค่ะ
เค็มจริง
เค็มเค็ม
ใช่ไหมพี่ออยเค็มไหม
เค็มมาก
อันนี้เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
หม้อไฟ
แต่จริงๆเมนูเนี้ยหลอกลวงนะ
ทำไมครับ
บอกว่าเย็นแต่มาร้อนเลย
เอ๊มาแล้ว recommend ของร้านนี้
น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมาก
เราไปดับเบิลไฮดีกว่า
น้ำลายไหลแล้วน่ะแซ่บแน่
เอามีดเก็บไว้ด้วย
ขโมยนะ
โอ้ เป็นขาหมูที่อร่อยมากหรือเปล่าจอร์จ
ร้อน ลุ้น
หอมมาก อร่อยครับทาน
ก่อนที่เราจะปิดเบรกไปกินอ่ะ มีคำถามหนึ่งคำถามที่คิดว่าหลายๆคนอยากรู้และก็พี่ก็อยากรู้
ได้เลยถามว่า
สเปคของมาวินเป็นยังไงครับ
วินชอบผู้หญิงผมยาว ใช่ผมยาวแล้วก็ชอบผู้หญิงขาว <laughs> ใช่ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นนิสัยอะไรเงี้ยวินชอบคนที่แบบว่าเขาแบบสนใจเราอะไร
โอ้ยกินอะไรจ้า
ใช่ใช่
ชอบ
take care เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม
<laughs> ใช่พี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ถ้าเป็นอายุอ่ะชอบแบบอายุน้อยอายุมากหรือว่าอะไร
หรือว่าเท่ากัน
วินชอบคนที่เขาโตกว่าครับ
โตกว่าในเรื่องอายุด้วยเหรอ
อายุมากกว่า
อายุมากกว่า
ใช่ใช่ครับประมาณนี้ครับพี่ แรม เมื่อกี้เรากินข้าวอิ่มแล้วอ่ะ เห็นพี่ออยพี่แอมบอกว่าอยากกินกล้วยใช่ไหมครับ
อยากกินกล้วย
นี่ไงก็เลยจัดมาให้เลยชุดนี้ ชื่อเมนูว่า
กล้วยทอด
กล้วยทอด
ง่ายๆเลยแต่ว่ามีไอติมด้วยไง
ใช่ ไปจ้ะ
จัดค่ะสองสาม ด้านในกล้วยหวานแล้วก็ข้างนอกแป้งกรอบมากเลยอร่อย
หอมกล้วยครับ
หอม
กล้วยดมหน่อย
ดมนะเอาจริงนะ ตอนกินไม่ได้ดมหรอก
พี่ออย
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 
ออยทำไม
อ๋อแล้วใหม่ไม่ได้ดูคุย มัวคุย
ไม่น่าบอกเลยนะ เขาตอบเข้าปากพี่แอมครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าคนอยากมาพี่
อ๋อ ก็ช็อกโกแลตวิลค่ะอยู่แถวรามอินทรา
ใส่ Google
Google Map CHOCOLATE ช็อกโกแลต
อ่า อยากมาอยากมา
ช็อกโกแลตวิลวิล
นี่ไงขึ้นมาแล้วนี่ไง
ไหนอ่ะ
ว่า
ก่อนจะปิดเทปนี้ก็ให้น้องฝากผลงานก่อน ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ได้ครับผมตอนนี้มีซีรีส์นะครับ จบไปหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องธารไทซีรีส์นะครับผมจบวันนี้เลย
แสดงเป็นอะไรคะ
แสดงเป็นต้นไม้
เฮ้ย
แสดงเป็นปี
เฮ้ยคุย
อ๋อคุยครับผม ดูใช่ไหมเนี่ย
ดูค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝากซีรีส์หนึ่งเรื่องนะครับผมที่จะ on air เร็วๆนี้นะครับถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ใครอยากติดตามเนี่ยก็สามารถตามไปที่ Facebook นะครับผมแล้วก็ IG นะครับผมชื่อว่ามาวินธนาวินครับผม
แต่ว่ารู้มาอีกหนึ่งอย่างก็คือ
ครับ
น้องอะมีเพลงด้วย มีซิงเกิลด้วย
ใช่ครับผมฝากตามด้วยนะครับผมในช่อง YouTube ครับผมชื่อว่ามาวินธนาวินครับ
ร้องให้ฟังหน่อยสิ
<coughs> ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหวรู้ตัว บ้างหรือเปล่า
ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหวรู้ตัว บ้างหรือเปล่า
ฝากตามด้วยนะครับ
เพราะใช่ไหมเพราะใช่ไหม
เพราะหรือเพี้ยน
เพราะคุณคือนักร้องเสียงเพราะค่ะ
<laughs> โอเค โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเค แล้วก็วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องมาวิน
ใช่ มาให้รายการเราสนุกยิ่งขึ้น
ทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่น กระปรี้กระเปร่า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
ด้วยนะคะ กับรายการ
เที่ยวไปด้วยกันนะ
เที่ยวไปด้วยกันนะค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินดีกว่า
กินอะไรอ่ะ
ยังไม่อิ่มเลย กินกล้วยพี่กินกล้วยไหม อ่า